สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดนมหมักพี่น้อง พามาเฮ็ดนมหมักเอานมใส่นมจืด บ้านพี่น้องฝนตกบ่โอ้ยจะแม่นฝนตกเนาะมื้อนี้ พายุเข้ามื้อนี้วันที่ วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุเข้าพี่น้องเอ้ยกำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำสิพามาเฮ็ดนมหมักพี่น้องนี่หมักฉีดฝรั่งกิมจู ใส่นมใส่นมเอ่อจืดสี่กล่อง ใช้นมจืดสี่กล่อง ขาวพี่น้องบักสีดาขาวขาว ปีปีนี้นี่ เวลาฉีดฮอร์โมนยามใดนี่สิเอานมหมักใส่เทื่อละ ใส่เทื่อละครึ่งเอ้ยเทื่อเทื่อละแก้วเป๊ก แก้วเป๊กอะแก้วน้อยๆที่เราเป๊กน่ะ ผู้ใดผู้ใดเป๊กบ่เป็นก็สิบ่รู้จักแก้วเป๊ก ฉีดนมหมักกันโอ๊ยฉีดอัน อันฮอร์โมนยามใดก็ได้ใส่นมหมักเทื่อละแก้วเป๊กพี่น้องเอ้ยบักสีดาผิวขาวสวยคักกรอบดีคัก ใช้นมสี่กล่องนะคะ นมจืด นมจืดยี่ห้อใดก็ได้แต่อันนี้เป็นนมโรงเรียน ไปซื้อนำเด็กน้อยมา ให้ค่าขนมเด็กน้อย ขอมาเฮ็ด นมหมักแล้วก็นมเปรี้ยวหนึ่งขวด นมเปรี้ยวแบบใดก็ได้เด้อพี่น้อง ใช้ลงไปหนึ่งขวด แล้วก็แป้งข้าวหมาก แป้งข้าวหมากอันนี้สั่งมาจากสารคาม ครึ่งก้อน นี่ครึ่งก้อนบีง่ายๆพี่น้อง บีง่ายๆครึ่งก้อน ใส่ครึ่งก้อน ให้แจมเสียวทางหลายใส่ อันนึงเอาไว้เฮาก็บีบีลงนี่เลย บีให้ละเอียดลงนี่เลย นมหมักนี่หมักไว้หนึ่งอาทิตย์เนาะค่ะฉีดได้เลยหรือว่าผู้ใดเร่งเร่งรีบว่าสิฉีดก็ สามารถตักฉีดได้เลยพี่น้อง ใส่ขวดป๊อกกี้หนึ่งอ่ะ ทีละหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนต่อขวดป๊อกกี้เลยพี่น้องแล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่ให้เต็ม ใส่นมหมักหนึ่งช้อน บัดนี้ก็สิเป็นการ อ่า ซีอิ๊วดำเอาซีอิ๊วดำลงไปเลี้ยงจุลินทรีย์เนาะพี่น้อง ประมาณประมาณช้อนหนึ่งเด้อค่ะประมาณช้อนหนึ่ง หรือบ่ถึงช้อนก็ได้อันนี้ยายเจียมขวดเบี้ยวเบี้ยวบิดบิดแล้ว ก็เลยเอามาใส่แล้วแต่อันเฮาสิใส่เนาะค่ะ แต่ว่าสูตรเต็มๆแล้วคือหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะ นมจืดสี่กล่อง แล้วก็นมเปรี้ยวหนึ่งขวด นมเปรี้ยวหนึ่งขวด ขวดเล็ก แล้วก็แป้งข้าวหมากครึ่งก้อน แป้งข้าวหมากครึ่งก้อนนะพี่น้อง แป้งข้าวหมาก แป้งข้าวหวานน่ะ บัดนี้ก็ ผู้ใดมีน้ำตาลหรือว่ามีน้ำบักพร้าวก็ใส่ได้เลย แต่ว่ายายแจ่มหมักส่ำนี้อะพี่น้อง เอาจุ เอ่อ เอา เอาซีอิ๊วดำลงไป เลี้ยงจุลินทรีย์ นี่ล่ะเราก็มาตีคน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 เข้ากัน นี่เลย แปลกไป แค่นี้พี่น้อง ฝรั่งผิวสวยหวานกรอบ เราฉีด เราฉีดก่อนที่เราสิห่อว่าเราใส่ป๊อกกี้ ใส่ป๊อกกี้ หนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งป๊อกกี้ แล้วก็เอาลงไปเขย่าเขย่าเขย่าบัดนี้ก่อนเราสิเอาเราก็ไปฉีด ปี๊ดปี๊ดปี๊ดใส่ อ่า หน่วยฝรั่งเราแล้วก็ห่อเลยพี่น้อง แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ผู้ใดมี ผู้ใดฉีดฮอร์โมน เวลาหน่วยฝรั่งน้อยน้อยอยู่เนี่ย เราเอาใส่เลยก็ได้ ใส่อยู่ในถังฉีดยา สิบหก ลิตรหรือยี่สิบ ลิตร ใส่หนึ่ง ใส่หนึ่งแก้วเป๊ก นั่นล่ะ ฉีดพร้อมฮอร์โมนไปเลย ผิวขาว เอาไปจันทน์ปีนี้เขาเจ้าว่า โอ๊ย บักสีดาหยังคือเอาบักสีดาสุกมาขายให้กันว่าซั้นว่า บัดนี้พอแต่ผ่า พอแต่ผ่าออกกิน โอ้ บักสีดาเพิ่นผิวขาวกรอบก็กรอบว่าซั้นว่า กรอบแซ่บ เพิ่นสั่งอีกบ่มีไปให้เพิ่นน่ะ เพราะว่าขายอยู่บ้านหมด เพราะว่าบ่เน้นเอาไปจันทน์ ไปจันทน์แล้วเราบ่มีเวลาสิส่ง ถ้า ถ้าอยู่ใกล้ใกล้ละแวกเดียวกัน ซอยเดียวกันก็คือ เอาไปให้กันได้อยู่ นี่ล่ะพี่น้อง ตีตีคนคนเข้ากัน แค่นี้นะคะ แค่นี้ เนี่ย หรือว่าไผสิเพิ่มเติมน้ำมะพร้าวก็ได้ น้ำตาลก็ได้ แต่ แต่ว่าอันนี้คือ บ่เติมพี่น้อง เอาแค่นี้ นมหมัก หมักไว้หนึ่งอาทิตย์ หมักไว้หนึ่งอาทิตย์ หมักทีละหน่อย เพราะว่าถ้าเราหมักหลาย ของยายแจ่มปีที่แล้วหมักหลาย หมักหลายแล้วเต็มขวดกระปุกแบบว่านม นมจืดเป็น ซื้อเป็นแกลลอนมาเลย เน่า มันเน่า แต่ว่ายิ่งเน่ายิ่งอร่อยเดะพี่น้อง ยิ่งเน่ายิ่งอร่อย ยิ่งผิวขาว แต่ว่าอันนี้เราหมักไว้บ่ต้องให้เน่า เพราะว่ามันสิตันป๊อกกี้เรา เราเวลาเราใส่ป๊อกกี้เราต้องกรองก่อน มันสิเป็นก้อนก้อน อาจสิเป็นก้อนก้อนก็ได้ นี่ล่ะค่ะ สูตรนมหมัก ไม่พอขายของยายแจ่ม คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะ เบิ่ง อ่า รายละเอียดใต้คลิปได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ